สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เจอกันอีกแล้วในเสนอหน้ากับป้าแขกสงสัยใช่ไหม สงสัยว่าวันนี้ป้าแขกจะมีอะไรมาทานนะคะ วันนี้บอกเลยว่าพิเศษแล้วก็พิเศษมากๆเลยนะคะ ใครที่เคยทานแต่ข้าวเหนียวมะม่วงนะ ลองดูวันนี้นะคะ วันนี้บอกเลย วันนี้นะคะเป็นเมนูนะพิเศษนะคะ เป็นข้าวเหนียววุ้นมะม่วงสด อ่า ฟังไม่ผิดค่ะ ข้าวเหนียววุ้นมะม่วงสดนะคะ ค่ะ ก็จะเป็นนะ เบื้องต้นจะเป็นข้าวเหนียวมูนนะคะ ตรงนี้เป็นข้าวเหนียวมูนแล้วก็ท็อปปิ้งด้วยกะทินะคะ นี่เป็นกะทินะ กะทิสดนะคะ แล้วนี่ตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นไฮไลท์ของเราเลยก็คือเป็นวุ้นมะม่วงสุกนะคะ เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะ วุ้น วุ้น วุ้นมะม่วงสด เออ น้ำดอกไม้สีทองนะคะ ก็อยากรู้ละสิ อยากรู้ละสิ ดูกันมาตั้งนานแล้วอยากรู้ละสิใช่ไหม มานะ อันแรก นี่ เออ เคยมีใครสงสัยไหมว่า กะทิต้องราดมะม่วงหรือราดข้าวเหนียว ใช่ไหม อ่า ไม่ต้องวันนี้นะคะ งั้นเราลองชิมก่อนไหมว่าวุ้น วุ้นมะม่วงสดเนี่ย รสชาติมันเป็นยังไง อ่า มาลองดูนะคะ นี่ป้าแขกจะแกะให้ดู อ่า ข้างล่างจะเป็นกะทินะคะ เป็นกะทิ อุ้ย เนื้อมะม่วงเป็นชิ้นเลยอะ นี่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 เห็นเปล่า อ๋อ กลิ่นใบเตยด้วย กลิ่นใบเตยนะคะ อันนี้เป็นวุ้นมะม่วงนะคะ สวนพี่ปือเองเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ลองชิมดูก่อนนะ เราลองชิมก่อน อืม แช่เย็นมาอร่อยมากเลยอะ โคตรอร่อยเลยบอกตรงๆนะคะ อืม อืม วุ้นไม่หวานมากนะคะ แล้วก็มะม่วงเนี่ย อันนี้มาพระเอกของเรา อืม อืม ดีงาม ดีงาม ชื่นใจ คือแบบร้อนๆมาแบบโคตรชื่นใจเลยอะ มา ทีนี้เรามาเลาะ อันนี้นะคะ ราดนะ ราด ราดน้ำกะทินะคะ ปั๊บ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  โอเค อ่า เสร็จแล้วนะคะ ลองดูนะคะ หนึ่ง สอง สาม กินคู่กันใช่ไหม นี่ อ่า อืม อืม อร่อยอ่ะ มัน มันมีรส เปรี้ยวอมๆนิดๆนะ ของของมะม่วงนะคะ อือหือ อร่อยอร่อยมากๆเลย ใครยังไม่เคยลองนะ ไปลองนะ ไปลองนะคะ วุ้นข้าวเหนียวมะม่วง ไม่ใช่ดิ ต้องเรียกข้าวเหนียววุ้นมะม่วงสด เออ ข้าวเหนียววุ้นมะม่วงสดนะคะ พี่ปือไม่มีหน้าร้านนะ อืมใครอยากกินต้องสั่ง บีออเดอร์นะคะ อร่อยไหม กินเปล่าๆก็อร่อย กินกับข้าวเหนียวก็อร่อย แล้วเนี่ยอากาศร้อนๆนะแช่เย็นนะ ชื่นใจมากเลยอะ feel เหมือน ใครเคยกิน ไอติมกะทิ แต่มันไม่ใช่ไอศครีม อืม มันเป็นวุ้น เพราะนั้นมันก็จะไม่เลี่ยนกะทิ อืม ดีอะชอบ อือหือ ร้อนๆนะ ได้เนี่ยข้าวเหนียววุ้นมะม่วงอะเย็นชื่นใจ โอ้โหแบบ ดับร้อนไปเลยอะ อือหือ ดีอะดี ชอบตรงที่ว่ามันไม่หวาน มันไม่หวานมาก เพราะมีความหวานของมะม่วงอยู่แล้วด้วย อืม อืม ยังเก็บไว้กิน เก็บไว้กินทีหลังอะ คือพระเอกอะมันต้องกินทีหลังใช่ไหมใครเคยใครเคยมั่งที่ว่ากิน <laughs> ที่ว่าเวลากินก๋วยเตี๋ยวอะแล้วเก็บลูกชิ้นไว้กินทีหลังอะอืมของอร่อยต้องเก็บไว้กินทีหลัง อือหือ อืม อืม อืมมาแล้ว อือหือกินมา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  กินมาอืม อืม เนี่ยมันเย็นลงคอเย็นอย่างนี้เลยอืม ชื่นใจ อืมหายร้อนเลยอ่ะอืม มะม่วง น้ำดอกไม้สีทอง ดีตรงที่พี่พี่เขาปลูกเองอะ เขาใช้วัตถุดิบ ที่มีเองนะคะในสวน มาทำ เมนูนี้ กินสุดท้ายกินไหมกินไหม อืม ดีงามค่ะเอาไปสามผ่านเลยกันแล้วกัน โอเคนะคะ ฟินว่ะฟินแบบ เด็กเขียวมะม่วงแล้วมันโคตรอร่อยเลยอืม โอเคนะคะใครถ้าอยากทานนะข้าวเหนียววุ้นมะม่วงสดนะคะก็ Facebook เหรออืม Facebook พี่ปืนนะอืมก็ติดต่อติดต่อผ่าน <laughs> คือคือไม่ได้คือแบบว่า ไม่ได้ทำเขาเรียกอะไรนะไม่ได้ทำเป็นกิจวัตรหรือไม่ได้ทำขายเป็นเป็นล่ำเป็นสันนะคือฤดูไหนมีอะไรพี่เขาก็จะทำแบบเนี้ยออกมานะคือแบบว่าโอเค create ดีมากเลยโอเคนะคะไว้ อร่อยอะอร่อยบอกเลยว่าอร่อยเลยแบบแช่เย็นนะมันโคตรอร่อยมากเลยอืม ไว้เจอกันใหม่ในคราวหน้านะคะสำหรับวันนี้ป้าแขกคงต้องไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวดูตู้เย็นเหลือถ้วยหนึ่งเหลือถ้วยหนึ่งเดี๋ยวเก็บไปกิน อร่อยอืมชื่นใจชื่นใจอืม